สึกที่เราได้มาเจอกันอ้าวเพชรก่อนเลยครับ
เป็นความรู้สึกที่อิ่มมากครับ
โอเคอิ่มนะ
อร่อยด้วยครับ
อร่อยด้วยนะ อ้าวอันดาครับ
ภูมิใจค่ะที่บริการเพื่อนๆค่ะ
โอเคครับผม เฮ้ย ความรู้สึกสำหรับวันนี้
วันนี้อร่อยมากแล้วก็ มีดาคอยแกะปูให้ชอบมากเลยค่ะ
ต่อความรู้สึก
อร่อยอิ่มสนุกนาน วันนี้ลากมาด้วย
แอะความรู้สึกสำหรับวันนี้ ไม่นะ
คุยกันเล็กอยู่
ไม่นะโอเค แตงความรู้สึกสำหรับวันนี้ที่เรา
อร่อยดีค่ะ
อร่อยนะ อร่อยโอเคซอกับโยความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอคิดถึงโยก็เลยมาหาโย
รักมากนะมาเซอร์ครับ มาเจอลูกศิษย์เป็นยังไงบ้าง
ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจนะครับเอาความรู้สึกสำหรับวันนี้ครับสองหล่อ
ผมเพิ่งเจอเพื่อนผมเป็นครั้งแรกรู้สึกชื่นใจมาก อึดอั้นตันใจมากเลยไม่ได้เจอกันมานานเลยเนี่ย
โอ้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 จ้ะ เหมือนกันเลยครับโอเคเหมือนกันนะโอ้โหมึงยังไงเนี่ย
โอ้ทุกงานน่ะมากูมาทุกงาน
ต้องอย่างนี้ความรู้สึกสำหรับวันนี้ ความรู้สึกวันนี้
Good
พูดนะ
good มาก good มาก
happy สุด
very good
happy สุดๆเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยหัวหน้าห้องความรู้สึกสำหรับวันนี้
Good good good.
ที่เราได้มาเจอกัน
ฮะ
ความรู้สึก
อ๋อยินดีมากเลยครับดีใจมากๆเลยครับเจอเพื่อนครับ
ยินดีมากนะครับ
รอด้วยรอด้วย
ผล
ไม่สนไม่สน
ไม่สนนะ อินจ๋าความรู้สึกสำหรับวันนี้
ดีใจจ้า
ดีใจนะ ยินความรู้สึกที่เราได้มาเจอกัน
ไม่อิ่มอะค่ะ
ไม่อิ่มนะไม่อิ่มสั่งเลย
แหนมมันแย่งกิน
ยินสั่งเลย เฮ้ยแหนมแย่งกินหมดถึงว่าไม่อิ่ม